ตอนเช้าๆเวลาที่เราไปโรงเรียนเนี่ยเราได้เห็นภูเขาได้เห็นหมอกมันเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายแล้วก็น่าเบื่อเหมือนกันเนาะ
เห็นภาพตะกั่วป่ายังไงในมุมมองของพี่ตะ
โอ้โฮตันสุดๆไปเลย
ทำไมพี่ถึงเลือกตัดมาที่ตรงนี้
บ้านเราทรัพยากรมันดีว่ะไปชวนเพื่อนๆคนในเมืองตะกั่วป่าเนี่ยพวกเรามารวมพลังกันไหม
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้พี่คิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนหรือยังฮะสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับแอมนะครับในรายการ Enjoy It All Phangnga Podcast นะครับที่จะเล่าเรื่องราวมุมมองต่างๆทั้ง8อำเภอในจังหวัดพังงาครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปรู้จักอำเภอตะกั่วป่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามวันนี้เราก็อยากจะมาพูดคุยนะครับกับคนที่มีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาบ้านเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำตะกั่วป่า My Home หรือแม้กระทั่งการขับเคลื่อนในเรื่องของกีฬาก็คือเรื่องของเขาหลักเซิร์ฟทาวน์วันนี้เราอยู่กับคุณตะนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมต๊ะทวีโรจน์เอี่ยมพนิชครับผม
พี่ตะจริงๆเป็นคนตะกั่วป่าคนพังงาเลยไหม
เป็นคนตะกั่วป่าเกิดที่นี่เลยครับ
โรงพยาบาลหรือที่ไหนฮะ
<chuckles> ที่โรงพยาบาล
<laughs> โอเค
จริงๆเกิดที่ภูเก็ตไงแต่ว่าเมื่อก่อนคนตะกั่วป่าต้อง ขับรถไปเกิดที่นู่นนะเป็นลูกครึ่งได้ไหม
ชื่อคุณแบบเท่มากเลยนะตะวิโรจน์ตะนี่คือภาษา
ไม่จริงๆมาจากคำว่าตูต๊ะคืออ้วน
อ๋อ
อ้วนตูต๊ะอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
เออเพิ่งรู้คราวนี้ก็คือในเรื่องของการกลับมาพี่ตะเมื่อก่อนผมก็เจอพี่ตะเราเจอกันตอนนั้นพี่ตะเป็นเหมือน marketing อยู่โรงแรมใช่ไหมก็เราก็รู้จักในการเห็นทำ
ใช่ๆๆทำโรงแรมหนึ่งครับ
PR ก่อนหน้าที่จะกลับมาทำเนี่ยได้ข่าวพี่ตะเองก็ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ทำไมถึงคิดจะกลับมาอยู่ในจังหวัดพังงาหรือมาใช้ชีวิตหรือมาทำงานในพื้นที่ตรงนี้อะพี่
อืมจริงๆต้องเล่ากลับไปก่อนว่าตอนเด็กๆที่เราเกิดที่พังงาเนาะคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นซีนเดียวกันคือตอนเช้าๆเวลาที่เราไปโรงเรียนเนี่ยเราได้เห็นภูเขาได้เห็นหมอก
ครับ
ตื่นเช้าพ่อแม่พาเราแวะตลาดกินข้าวระหว่างทางแล้วก็ไปส่งที่โรงเรียนมันเป็นอะไรที่มันเรียบง่าย แล้วก็น่าเบื่อเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าแบบมันพอเราดูในละครอย่างเงี้ยเห็นเมืองกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าอยู่ไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อา
จนพอเราเติบโตแล้วเนี่ยเราผมพอดีผมถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำที่อัสสัมชัญศรีราชาที่ชลบุรีก็จะอยู่แค่ในรั้วอย่างเดียวเป็นโรงเรียนใหญ่มากโรงเรียนกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือจริงๆผมเหมือนกับพี่ตะนะจริงๆก็คล้ายๆกันเลยเรารู้สึกว่าเราไปอยู่เมืองใหญ่ต่างๆแล้วก็เราเห็นเมืองเราเห็นการพัฒนาเมืองแต่สิ่งที่เราบางครั้งเราก็ต้องมาสงสัยว่าถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ผมเชื่อว่าโอกาสที่เมืองใหญ่ก็ดีกว่าทำไมพี่ถึงเลือกตัดมา มองอยู่ที่
อ๋อ
ตรงนี้
ณช่วงเวลานั้นที่ต้องย้อนกลับไปว่าผมเรียนจบมาประมาณ10กว่าปีนะนานมากแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมืดมนนะเพราะว่าเมืองตะกั่วป่าเองเราหากไม่มีสวนยางหากไม่มีธุรกิจส่วนตัวกลับมาจะทำอะไรก็อาจ จะมาทำงานโรงพยาบาลราชการอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนี่เรายังไม่ค่อยมีโรงแรมเยอะขนาดนี้ไม่ได้มีจำนวนห้องมันเป็นหมื่นขนาดนี้ ก็อาจจะไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับโรงแรมมา มา support อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมอยากทราบว่าพี่ต๊ะเห็นภาพตะกั่วป่ายังไงในมุมมองของพี่ต๊ะ
โอ้โฮตันสุดๆไปเลย รู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำอะไรได้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไม่น่าจะเอาความฝันของเรามา
อืม อืม
match กันได้เลยอะแบบพอเราไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ต่างประเทศเราเห็นความเจริญของโลกเนาะว่าโอ้โฮเมืองนอกมันเป็นอย่างงี้ตอนที่ผมไปอยู่ออสเตรเลียเนาะเป็นเมืองที่ทั้งมีเรื่องของ
ครับ
artist ศิลปินศิลปะกีฬาคุณภาพความเป็นอยู่ก็ดีอันดับต้นๆของโลกอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนที่แอมรู้จักพี่ต๊ะก็เห็นพี่ต๊ะโปรโมทในช่วงอาจจะช่วงเทศกาลกินเจหรือก่อนหน้านั้นเรื่องของการที่จะดึงคนที่เป็นเหล่า ยอดฝีมือที่ออกไปอยู่แดนไกลกลับมาทำเป็นโปรเจกต์ต่างๆชื่อว่าตะกั่วป่า
อืมๆๆ
My Home ใช่ไหม
ใช่ๆๆอันนี้10กว่าปีแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยจุดเริ่มต้นมันคือยังไงพี่
ก็การที่เราโดนออกจากบ้านก็ทำให้เราเริ่มคิดถึงบ้านเหมือนกัน
อืม
ว่าเออคิดถึงบ้านนะคิดถึงข้าวหมกไก่ตอนเช้าคิดถึงติ่มซำคิดถึงความเรียบง่ายเหมือนกันจนวันหนึ่งไปเรียนมหาลัยอยู่กรุงเทพความวุ่นวายแล้วก็ที่เห็นได้ชัดมากก็คือตอนที่เราไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราก็เริ่มมองว่าการที่เราได้เกิดมาในเมืองแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ของกินก็อร่อยของก็ถูกหรือว่าวันหนึ่งลืมกระเป๋าตังค์ไปบ้านเพื่อนบ้านเดินเข้าบ้านไหนเราก็กินข้าวได้เราอยู่รอด แต่เวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันต้องดิ้นรนมันต้องแข่งขันทำให้ความรู้สึกของการคิดถึงบ้านเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่กลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ มีเพื่อนเยอะค่อนข้างจะแบบให้ความรู้สึกแบบอ้างว้างอะ แล้วแต่เราเห็นแอบรู้สึกว่ามันอย่างเราไปเมืองนอกอย่างเราไป
ครับ
สิงคโปร์อย่างเงี้ย คนจะให้คุณค่ากับสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์หรือรากเหง้าของเรามากๆแต่พอมาตะกั่วป่ามันคือความซึมเศร้าตอนนั้นมีไฟแล้วก็เราอาจจะมีความรู้เรื่อง
ครับ
Social Media เยอะเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยบ้านเราทรัพยากรมันดีว่ะทำยังไงดีก็เลยไปชวนเพื่อนๆคนในเมืองตะกั่วป่าเนี่ยพวกเรามารวมพลังกันไหมลองทำอะไรสักอย่างดูซึ่งย้อนกลับไป10กว่าปีที่แล้วการจัด Photo Exhibition การทำหนังสั้นการทำอะไรอย่างเงี้ยกับคนขอเรียกตัวเองว่าคนบ้านกลุ่มบ้านนอกเนาะมันเป็นสิ่งที่ยากมาก
อืม
impossible มากแล้วคนมองไม่เห็นภาพ
พอพี่ทำอิเวนต์หรือทำ project นี้ขึ้นมาพี่คิดว่า มันสำเร็จตามวัตถุประสงค์พี่ไหมปลุกให้เขารู้สึกรักหรือกลับมาบ้างไหม
ผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ project ของผมคนเดียวนะเพราะว่าผมก็แค่หัวเดียวแต่ว่าณตอนนั้นมีคนช่วยประมาณ20-30คน
ครับ
หรือต้องบอกว่าแทบจะทั้งเมืองด้วยซ้ำตอนที่เราทำตอนนั้นเนี่ย10กว่าปีที่แล้วไม่ได้มีเงินไม่ได้มีหน่วยงานภาครัฐมาช่วยอะไรเราทำเสื้อขึ้นมา
ครับ
แล้วคน20-30คนเนี้ยแบกเสื้อไปขายตามบ้านผมจะทำ project ชื่อตะกั่วป่ามายโฮมทำให้คนกลับบ้านนะ
อืม
พี่ซื้อเสื้อไหมเชื่อเปล่าว่าเมื่อวันซืนที่เรากินเจกันน่ะคนใส่เสื้อตะกั่วป่ามายโฮมอะมันผ่านมา10ปีแล้วอะคนยังใส่เสื้อแบบผมว่าน่าจะเกิน50คนที่ผมเดินผ่านผมแบบดีใจจังเลยทำไมคนยังรู้สึกรักคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ตอนเนี้ยมันภาพมันเริ่มมีคนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งกลับมาเปิดเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะ
ครับ
project นั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่พี่เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าทุกอย่างมันวัดผลได้จาก Exhibition เรามีตะกั่วป่ามายโฮมเรามี2ปีเนาะ ปีแรกเนี่ยเราก็เลือกจัดในช่วงกินเจเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากินเจเนี่ยเป็นช่วง
คนเยอะ
ที่คนกลับมาอยู่บ้านเยอะที่สุด
ครับ
เราก็เลยไปขยี้อารมณ์คนในการที่ปล่อยภาพไปเป็นเมืองเก่า เราก็เล่านะว่าจริงๆแล้วกำแพงที่เราเห็นที่เรามองว่ามันผุพังเป็นร้อยปีไม่สวยงามเนี่ย แต่มันมีความทรงจำอยู่อย่างนั้นมีบางคนที่บอกว่าน้องรู้ไหมว่าพี่ไม่ได้กลับบ้านมา20ปีแล้วพอดีพี่เห็นน้องโพสต์อันนี้เล่าเรื่องตะกั่วป่านี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่กลับมาบ้านในปีนี้
ครับ
ซึ่งมันมีอย่างนั้นเยอะมากแล้วเราทำให้รู้เลยว่าการที่เราอยากทำอะไรแค่เล็กๆอย่างเงี้ยมันสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ได้
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้พี่คิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนหรือยังครับของตะกั่วป่า
ผมว่าเปลี่ยนแล้วจากเมืองที่มันไม่น่าจะกลับมาแบบกลับมาก็ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยจริงๆช่วงโควิดนะผมว่าทั้งโลกเลยเป็นช่วงที่ทำให้คนเนี่ยกลับมาระลึกถึงบ้านก็มีคนกลับมาอยู่บ้านมาพัฒนาอย่างเช่นตะกั่วป่าเราก็มี product อย่างเช่นบ้านชาใช่ไหมบ้าน น้องของน้องคนหนึ่งที่โอ้ทำชาออกมาจนดังแล้วก็กลายเป็นว่าเป็น product ที่ขายดีรวมไปถึงสวนมังคุด
ครับ อา
ที่เมื่อก่อนก็มังคุดก็ธรรมดาไหมแต่ตอนเนี้ยเขาโพสต์บนโซเชียลมีเดียแล้วกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศอุดหนุนเขา
ใช่ๆ สวนแม่
ส่งสวนบ้านแม่ของพี่ปออะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราเห็นแล้วว่ามันการที่กลับมาอยู่บ้านมันมีโอกาส
อา อาครับ อืมจริงครับแล้วในอนาคตพี่เห็นหรืออยากมองให้มันเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเราอยากชวน คนรุ่นใหม่นะหรือว่าคนไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามจริงๆแล้วอย่างผมเมื่อกี้ที่เราคุยกันมาผมแค่หยิบเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วอย่างเช่นคลื่นคลื่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมชาติ
ครับ อะฮะ
แล้วที่เขาหลักเนี่ยก็คือคลื่นดีผมก็หยิบมันมานำมาขายหรือแม้แต่มังคุดของพี่ปอที่มังคุดดีมังคุดเป็นสินค้าดีเขาก็หยิบมาเล่าเรื่องใหม่ซึ่งผมเชื่อว่าการที่เรานำมาความ creative ต่างๆเนี่ยมา adapt กับ product ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมาก เมืองเราอ่ะน่าอิจฉาที่สุดแล้วตรงที่มองไปทางไหนด้านนี้คือภูเขาด้านหลังคือทะเลมองไปฝั่งซ้ายมีกระโปรงมีสวนผลไม้มีอะไรแปรรูปมากมายอย่างเช่นน้ำแร่ตอนเนี้ยถ้าเราเอาเรื่องของน้ำพุร้อนไปแปลทำเป็นอย่างอื่นหรือพัฒนา
ใช่ๆ
product เนี่ยมันก็สามารถเอามาเล่าอะไรได้อีกเยอะนะ
อาหารน่ะคุณต๊ะอำเภอตะกั่วป่ามีถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวมาเนี่ยผมเห็นตั้งอยู่อันนี้มีขนมทุกๆพื้นที่อาจจะ
ผมชอบมาก
ชอบมาก
สุดๆตั้งแต่เด็กนี้ก็คือเป็นของที่ชอบทานแล้วก็เวลาที่ไปกรุงเทพเนี่ยกลับไปโรงเรียนประจำเนี่ยผมจะต้อง
ไส้อะไรที่ชอบ
เยอะจริงๆ original อร่อยมากแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีทุเรียนด้วยนะ
อา อืม
ซึ่งทุเรียนเนี่ยเป็นของดีของจังหวัดเราเหมือนกันใช่เปล่า
นี่เปิดมาทุเรียนเลยหรือเปล่า
เจอทุเรียนเลยเหรอ
<chuckles>
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะเวลาที่เขามาที่เนี่ยก็บางคนยอมขับจากเขาหลักไปซื้อที่ตะกั่วป่านะ original อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ถ้าอำเภอตะกั่วป่าเปรียบเป็นคนเนี่ย เปรียบเป็นคนคิดว่าตะกั่วป่าเนี่ยอายุประมาณเท่าไรนิสัยประมาณยังไงพี่ต๊ะว่า
โอ้โฮตะกั่วป่าเหรอ อืมเป็นคำถามที่ยากผมว่าอายุน่าจะ40แล้วแหละ
<chuckles> 40นะ
อาจจะเป็นคนที่ผ่านอะไรเรื่องราวเพราะว่าจริงๆพอพูดถึงตะกั่วป่ามันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เยอะ
ครับ
ผมก็เลยมองว่ามันเป็นช่วงที่อาจจะตกผลึกเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตัวของพวกเราเองเนี่ยพอตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้คำว่ารากเหง้าของตัวเองเนาะแต่พอเรามายุคใกล้เลข4นะเราจะเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราคือใคร
ครับ อา นี่ใกล้เลข4แล้วเหรอ
ใกล้เลข4
<laughs>
<laughs> ข้ามเรื่องนี้ได้ไหม <laughs> ทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงตัวเราเองมากยิ่งขึ้นเข้าใจถึงความสงบของเมืองมากยิ่งขึ้นสำหรับผมเองนะผมมองว่าตะกั่วป่าเนี่ยอยากให้มันเป็นเมืองที่เจริญมากๆไหมมีตึกมากๆไหมผมก็ว่าไม่ใช่มันคือเมืองที่เรายังได้เจอหน้าพ่อแม่อยู่
<chuckles> โอเค อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรามีลูกก็ได้พาขับลูกไปเรียนโรงเรียนอยู่ผมว่ามันเป็นเมืองที่มันนิ่ง
ครับ
Slow life ของจริงแต่มีคุณค่าในทุกๆอย่างในทุกๆ detail
ผมว่าอายุ40ที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นคนที่รู้สึกว่าเริ่มรู้จัก รับผิดชอบเริ่มรู้จักรักตัวเองรู้ตัวเองว่าตัวเองอะ
ใช่ๆ
ชอบทำอะไรแล้วก็
ครับผม
มองถึงเรื่องของการที่จะส่งต่อแล้ว
ใช่
ผมคิดว่าวันนี้ก็ได้ฟังมุมมองตะกั่วป่าผ่านของคุณต๊ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต๊ะมากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ